เมื่อกี้เลย ทางคู่กรณีเก่าเราเพิ่งโพสต์รายละเอียด
ทางแสงระวีได้โพสต์เลยอะค่ะบอกว่า
เกี่ยวกับตัวเราแสงระวีอ่ะขอเอ่ยชื่อรายการแสงระวีอ่า
เออบอกว่าเขาขอส่วนแบ่งทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาขอส่วนแบ่งทั้งหมดรู้สึกยังไง
เขาบอกสัญญายังมีถึงปีหกแปด
ใช่
โอ้โห
อันนี้หนูเพิ่งรู้นะว่าสัญญามีถึงหกแปด
ใช่
ใช่ค่ะเพราะเพิ่งโพสต์รายละเอียด
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อกี้เลยลูก
อิงฟ้าอยากอิงฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ต้องสู้กันด้วยกฎหมายค่ะ เพราะว่าหนูก็อย่างที่บอกว่าหนูยอมมาหลายครั้งแล้ว
อืม
แล้วถ้าครั้งนี้หนูยอมอีกนั่นแปลว่าตัวหนูเองคงไม่มีศักดิ์ศรีแล้วอะเพราะว่าหนูสู้ด้วยลำแข้งตัวเองจนกว่าจะมายืนถึงทุกวันนี้ อย่างที่บอกว่าถ้าเขามีส่วนร่วมในการที่จะช่วย
อืม
support เราในในในช่วงเส้นทางที่เราเดินตามความฝันเราอะอันเนี้ยหนูไม่ใช่คนเนรคุณอยู่แล้ว
อืม
มันมันเหมือนหนังคนละม้วนเพราะอิงฟ้าบอกว่าแค่แค่เดือนเดียวแต่เขาบอกว่าถึงปีหกแปดอะไรยังไงคะ
เออ ใช่ เออ
จริงๆ เนี่ยสัญญาที่เซ็นน่ะมีแค่สิบปีค่ะ ตอนนั้นหนูยังสิบเจ็ดอะแล้วก็หนูไม่มีสัญญาคู่ฉบับ เพราะฉะนั้นหนูหนูไม่รู้เลยว่า
อา